เจ้าว่าเกินไปแล้ว
เจ้าอาวาสอย่าไปนะสิว่า จะมาเดินอ่ะ
คุณเป็นเจ้าว่าทำได้ ให้เจ้าว่า ผมไม่สึกหรอก
ผมจำเป็นต้องปลด
พูด เจ้าว่าเจ้าว่า
พวกหนูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ แล้วหลานหนูเจ็บเนี่ย หนูเจ็บ
คือแบบว่าต่างคนต่าง
นายจะพูด
ต้องแยกแยะนะคะตัวแล้ว
ไม่เจ้าอาวาสวันนี้เขาเป็นแบบนี้เหรอ เอาสิ เอาอีกทำอีกทำอีกเลยค่ะทำอีก
อันนี้เด็กนะครับผมแล้วทำไมโยนใส่
ทำอีก
คุณต้องทำคำสั่งเจ้าว่าคุณเกินไปแล้ว
มัน
ให้เลยครับ
อย่างนี้
แต่จะเชื่อไอ้พวกนรก
เดี๋ยวท่านเจ้าวาด
มันจะพูด
ใจเย็นกันนะอันนี้ก็รับฟังแล้ว
มันจะเกินเลยแหละทำเกินเลยเหมือนหลวงพ่อมันมีความหมายสำหรับมันหรอก น้อยใจเว้ยทำแบบนี้ไม่ถูกเว้ย เจ้าว่าจะทำไม ตัวแทนเจ้าวาดทำไมบอกพระทำไมไม่บอกกันบ้าง โยมเองไม่ลงไปบอกกันบ้าง ผมโมโหแล้วผมถึงแล้วเราจะฆ่ากันตายนะผมหรอก ฆ่าได้คือฆ่าได้แต่ทำแบบนี้ ความโกรธอาฆาตของผมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาหรอกทำแบบนี้น้อยใจไว้ ใครจะว่าไงผมน้อยใจจริง
บวชกี่ปีแล้ว
โอ้47 ปีแล้วครับ มา
ผมจำเป็นต้องปลด บวชมาปีแรกเรียนกรรมฐานเรื่องอะไรไม่รู้47 ปี ไม่ดีขึ้นเลย
ครับ
คืออย่างนี้ เขาทำแบบไหนที่ทำให้เสียศักดิ์ศรีของเจ้าอาวาส
ความโกรธอาฆาตของผมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาหรอก
อาจารย์ต้อง
ความ
ทำแบบนี้
เขียนให้
อาฆาต
น้อยใจไว้
ดู เขียนแล้วให้ดู
ครับ
เขียน
<coughs> ใครจะว่าไงผมน้อยใจจริงๆเหมือนมีสิ่งตั้งใจปองร้ายผม ทำให้ผมเสียชื่อเสียง
คิดจังซั้น
ไม่คิดหรอก
เป็นบ่คิดดอก
อย่าใครข้าง
บ้านผมแท้ๆให้พระที่อาศัยทำแบบนี้ผมเสียเรื่องมีเรื่องมีราวขึ้นมา
ว่าไม่ได้มันจะเป็นการอาฆาตกันนะ
อะไรนะ
ต้องเบาๆลง
ไม่ถูกนะ ถ้าบอกว่าไม่ได้ จะทำต่อไป วินัยสงฆ์ก็มีนะ
ได้ยินไหม
ไม่ไกลนะ มันเบาลง
ฟังว่าไง เขาจะปากโทษผมว่า อยู่ในวัดผมจะทำอะไรใครเขากดท่านไม่อยู่ ครับ ผมมีศักดิ์ศรีไหมเขาจะทำผมนะ ผมมีเกียรติไหม อายุตั้ง75แล้ว ผมไม่สึกหรอก
ไม่สึกก็ไม่ได้
ถ้าผมนอนอยู่ก็ทำผมแบบนี้ผมก็ไม่นอน
ฟังหลวงพ่อ
ไม่สึกก็ได้
ฮะ
ไม่สึกก็ได้
ให้ผมฟัง
อยู่แล้ว
แต่ว่า ไปอาฆาต มาตร้ายผู้อื่น
ไม่ได้
ผมประเมินได้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของผม ไม่ได้ทำประโยชน์ จากการมีลมหายใจ ด้วยข้าวปลาของญาติโยมให้เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมได้ ผมจำเป็นต้องปลด
รายงาน Q45 ด้วยว่า
แล้วผู้ที่มาทำบุญเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
เป็นญาติ
อืม ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยมีอะไรมากกว่านี้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรนะก็ร้านมาถวายสังฆทาน
มันนายกกับน้อง
เชิญพรเสร็จแล้วก็ มาก็รับ
รับแล้ว แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ไง
หลวงพ่อลงไปเห็น เขาจะมาทำข้างหน้า อะไรน้องเนี่ยคุณโยมแต่มาไม่ถวายสังฆทาน
อืม
อาตมาก็ ต้อนรับเสร็จแล้วอาตมาก็พรมน้ำพุทธมนต์ให้เท่านี้แหละมันแล้วหลวงพ่อลงไปเห็นก็
ค่ะ
กระจายเลยเชิญพร
อืม ค่ะแล้วโดยปกติเนี่ย ที่ใครที่จะมาถวายสังฆทานต้องแจ้งท่านเจ้าอาวาสทุกครั้งไหมคะ
เจริญพรต้องแจ้ง
อ๋อแต่หลวงพ่อวันนั้น
ผิดเพียงอย่างเดียวไม่
ไม่ได้แจ้ง
เจริญพรว่าหลานมานิมนต์ท่านแล้วนะว่าอย่างนั้น
อืม
มาก็ไม่รู้มาก็ไม่เห็น
อืม ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขึ้น
เจริญพร ก็ว่าลูกว่าหลานมาเยี่ยมเนาะปีใหม่มาขอพรปีใหม่เนาะ
ค่ะ
มาก็ไปต้อนรับเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ญาติโยมที่มาทำบุญเนี่ยเขาเป็นญาติกับพระลูกวัดชื่อพระเขียน
อืม
นะฮะก็เลยว่าจะถวายสังฆทานกับพระเขียนแล้วก็พอดีพระเขียนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นญาติก็
ว่าญาติ
อืม
เลยรับสังฆทานไว้ขณะนั้นเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสมาเห็นพอดีก็เกิดความไม่พอใจว่าอ้าวทำไม ไม่มาพระลูกวัดทำไมไม่มาบอกเจ้าอาวาสมีญาติโยมมาถวายสังฆทาน
อืม
ซึ่งตามระเบียบแล้วเนี่ยของวัดเนี่ย การที่ญาติโยมมาถวายสังฆทานเนี่ยพระลูกวัดจะต้องนำเรียนท่านเจ้าวาดก่อน
อืม
ถ้าเกิดท่านเจ้าวาดเนี่ยสะดวกก็จะมารับเอง
ครับ
ถ้าเกิดท่านเจ้าวาดไม่สะดวกติดกิจนิมนต์ท่านก็จะอาจจะมอบหมายให้พระลูกวัดเป็นผู้รับแทนแล้วก็รับเสร็จแล้วก็รายงานให้เจ้าวาดทราบว่าวันนี้ญาติโยมมาถวายสังฆทานจำนวนกี่ชุดมีอะไรบ้าง
เออ ครับ
นะอย่างนี้คือระเบียบของวัดเป็นอย่างนี้นะฮะ
แล้วที่เกิดเหตุเพราะ
ที่เกิดเหตุเพราะพอดีท่านเจ้าวาดมาเห็นว่าญาติโยมมาถวายสังฆทานที่วัดกับพระลูกวัดพระลูกวัดไม่
ไม่ได้รายงานท่าน
ได้งานท่าน
อ๋อ
ท่านก็เลยเอะอะโวย